สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเซียนทองคำนะครับรายการที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับทองคำที่ตรงไปตรงมาที่สุดนะครับวันนี้นะครับผมก็จะเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะครับอาจจะไม่ได้มาพูดเรื่องของทองแท่งหรือว่าทองรูปพรรณนะครับผมแต่จะมาพูด เรื่องประเด็นว่าข่าวหรือว่าตัวเลขที่สำคัญที่จะกระทบต่อราคาทองเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมเพื่อที่จะเป็นความรู้นะครับให้คนที่อยากที่จะมาลงทุนในทองคำหรือว่ามาเทรดทองคำนะครับได้เข้าใจพื้นฐานนะครับผมว่าราคาทองที่มันผันผวนเนี่ย ทำไมมันถึงผันผวนช่วงค่ำๆนะครับผมเป็นเพราะว่าเขาประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจของสหรัฐอะไรอย่างนี้นะครับเราสามารถที่จะเข้าไปเช็คดูได้ตรงไหนดูยังไงนะครับแล้วก็ดูว่ามันมีผลกระทบต่อราคาทองยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาดูแบบละเอียดเลยนะครับซึ่งหลักๆนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาดูทั้งหมด3อย่างด้วยกันนะครับ1ก็คือตัวเลขทางเศรษฐกิจนะครับ2นะครับผมก็คือการดู dot plot หรือว่านโยบายทางการเงินของ Fed ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่มีผลกระทบต่อราคาทองสุดๆเลยนะครับต้องบอกเอาไว้ก่อนนะครับซึ่งถ้าเรารู้ตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะจับจังหวะการซื้อทองได้ดีขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าจะมีการประชุมนะครับผมและมีการคาดการณ์ว่าจะลดดอกเบี้ยในการประชุมครั้งต่อไปเนี่ยเราก็อาจจะซื้อทองดักเอาไว้ก่อนเนี่ยเราซื้อปุ๊บเนี่ยทองมันก็จะได้ขึ้นไปเลยนะครับหรือว่าถ้ามีการขึ้นดอกเบี้ยอะไรเงี้ยนะครับทองจะลงเราก็จะได้มีการ ค่อยไปซื้อหลังจากที่ทองมันลงอะไรอย่างนี้นะครับมันก็จะทำให้เราได้ราคาที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับถ้าเรารู้เรื่องพวกนี้เอาไว้แล้วก็ตัวที่3นะครับก็คือการเข้าไปดูในเว็บที่เป็นกองทุนสำรองของแต่ละประเทศนะครับว่าเขามีการเก็บทองเนี่ยเพิ่มขึ้นเนี่ยเท่าไหร่หรือว่าเราเวลาที่เราเห็นข่าวใช่ไหมครับอย่างเช่นจีนกับอินเดียมีการซื้อทองเพิ่มขึ้นเนี่ยเขาซื้อทองเพิ่มขึ้นจริงหรือเปล่าแล้วซื้อเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เราสามารถที่จะเข้าไปเช็คด้วยตัวเองได้นะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีความมั่นใจนะครับแล้วก็ ไม่ได้เป็นการฟังเขามาอีกทีอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เดี๋ยวพาไปดูตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับผมก็คือเป็นตัว เขาเรียกว่าเป็นตัวเลขทางเศรษฐกิจนะครับผมตัวแรกเราสามารถที่จะเข้ามาที่เว็บของ investing.com ได้เลยนะครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าทำไมผมถึงไม่พูดเกี่ยวกับพวกเรื่องข่าวสงครามคือข่าวสงครามเนี่ยเราสามารถไปหากันเองได้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บหรือสื่อต่างๆเขาก็จะ ประโคมข่าวพวกนี้อยู่แล้วเวลาที่มันเกิดสงครามขึ้นนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่หลายๆสื่อหรือว่าหลายๆที่อาจจะยังไม่สอนก็คือวิธีการดูพวกข่าวตัวเลขทางเศรษฐกิจผ่านเว็บพวกนี้นะครับ ตัวเว็บ investing เนี่ยนะครับที่ผมกำลังจะพาดูเนี่ยก็คือเราสามารถเข้ามาที่ investing.com หรือว่าเว็บ Forex Factory ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าคลิปนี้ผมขอใช้เป็น investing.com นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาให้เรามาที่ข่าวสารนะครับแล้วก็ไปที่ปฏิทินเศรษฐกิจนะครับผมพอเราคลิกเข้าไปเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นเป็นหน้านี้เลยครับผมหน้าที่ผมโชว์ให้ดูเนี่ยครับ ทีนี้เนี่ยพอเข้ามานะครับ ให้เรามาที่ตัวกรองข้อมูลก่อนเลยนะครับผม ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นการกรองข้อมูลนะครับ ว่าเราจะเอาข่าวของประเทศไหนบ้างนะครับ เป็นประเทศที่เราอยากดูนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันอาจจะติ๊กให้เราเยอะเลยนะครับ มีตุรกีนอร์เวย์นิวซีแลนด์อะไรเต็มไปหมด ให้เราติ๊กออกนะครับผมที่เราอยากดูจริงๆเนี่ยที่จะส่งผลกระทบต่อราคาทองคำนะครับ ก็คือตัวของสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับ ที่จะเป็นตัวหลักๆ แล้วก็อาจจะมีตัวยูโรด้วยนะครับผมแต่ก็จะไม่มีผลกระทบมากเท่ากับตัวของสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็อาจจะมีแคนาดาด้วยนะครับ แต่แคนาดาเนี่ยเป็นประเทศที่ใกล้กับอเมริกานะครับ แต่ถามว่ามันมีผลกระทบต่อราคาทองขนาดนั้นไหม ตามประสบการณ์ของผมนะครับที่ดูข่าวพวกนี้มาเนี่ยก็เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีผลเลยนะครับ เพราะฉะนั้นหลักๆก็คือดูแค่สหรัฐก็ได้นะครับผม เพราะว่าเราดูแค่ราคาทองเราไม่ได้ดูพวกเรื่องของคู่เงินนะครับ ถ้าเราดูพวกเรื่องคู่เงินด้วยอะไรเงี้ยครับ เทรดพวกคู่เงินด้วยเนี่ย เราก็อาจจะติ๊กพวกประเทศที่เป็นคู่เงินที่เราเทรดด้วย อันนี้ก็ได้เหมือนกันครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมเทรดแค่ทองนะครับผม เพราะฉะนั้นผมก็จะติ๊กแค่สหรัฐอเมริกานะครับ พอเราติ๊กเสร็จแล้วนะครับ ผมให้เรากดลงมาข้างล่างแล้วก็กดปรับแต่งได้เลยนะครับผม แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ คือสาเหตุที่เราต้องดูสหรัฐอเมริกาเป็นหลักเนี่ยนะครับ ก็เป็นเพราะว่า เวลาที่มันมีข่าวนะครับ ผมที่กระทบต่อค่าเงินดอลลาร์เนี่ย มันก็จะกระทบต่อราคาทองคำไปด้วยในตัว เพราะว่า 2 ตัวนี้มันเป็นขั้วตรงข้ามกันนะครับ เวลาที่ดอลลาร์ขึ้นนะครับ ทองก็มักจะลง เวลาที่ดอลลาร์ลงทองก็มักจะขึ้นนะครับผม แต่มันมีไหมที่ดอลลาร์ขึ้นและทองก็ขึ้นด้วยคำตอบก็คือมีครับผม แต่ว่ามันมีไม่บ่อยนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันมักจะเป็นขั้วตรงข้ามกันนะครับ ถ้าใครที่ดูราคาทองไทยหรือเทรดทองไทยเนี่ยมักจะได้ยินคำว่าบาทแข็งบาทอ่อนนะครับ ซึ่งมันเป็นอุปสรรคในการเทรดทองใช่ไหมครับ เป็นเพราะว่าอะไรครับผม เป็นเพราะว่าเวลาที่ทองมันขึ้นเนี่ยดอลลาร์มันลงนะครับผม พอดอลลาร์มันลงเนี่ยมันก็เลยทำให้บาทแข็งนั่นเองนะครับทำให้ราคาทองเนี่ยมันไม่ค่อยขึ้นใช่ไหมครับ อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นผลกระทบ เป็นเขาเรียกว่าเป็นวัฏจักรของมันนะครับผมที่เป็นอุปสรรคทางอ้อมนั่นเองนะครับของราคาทองไทยนะครับผมจริงๆก็เป็นอุปสรรคทางตรงนั่นแหละ แต่ว่าผลกระทบมันเป็นการอ้อมมาจากดอลลาร์นั่นเองนะครับที่มาทำให้ค่าเงินบาทของเราแข็งนะครับ โอเคครับ ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราเข้ามาที่เว็บ investing.com นะครับผมเราก็มาดูตรงเขาเรียกว่าเป็นไทม์ไลน์ดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่ผม ใช้เมาส์วงอยู่เนี่ยนะครับ คือตรงนี้เนี่ยเราจะดูข่าวอย่างวันนี้นะครับ มันเป็นวันเสาร์ซึ่งเป็นวันหยุดนะครับ ที่ผมอัดคลิปเนี่ยเป็นวันเสาร์นะครับผม มันก็จะไม่ค่อยมีข่าวอะไรนะครับผมอย่างพรุ่งนี้เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีเพราะมันเป็นวันอาทิตย์นะครับ ส่วนใหญ่ข่าวเนี่ยมันจะมาวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับผมอย่างในสัปดาห์นี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมา recap ให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับ เวลาที่วิเคราะห์เนี่ยว่าเราดูอะไรกันบ้างนะครับ หลักๆเนี่ยที่เราดูนะครับก็คือพวกสกุลเงินเนี่ยนะครับเราจะดูเฉพาะ USD นะครับผมก็คือตัวดอลลาร์เพราะว่าตัวดอลลาร์เนี่ยมีผลกระทบโดยตรงต่อทองคำพวกตัวอื่นอย่าง GBP พวกค่าเงินยูโรอะไรพวกนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยถามว่ามีไหมเงินปอนด์เงินยูโรเนี่ยมันก็อาจจะมีบ้างนะครับผมแต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นผลกระทบที่มันแรงเท่ากับตัวของตัวเงินดอลลาร์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะดูที่ดอลลาร์เป็นหลักนะครับก็คือดู USD นั่นเองและเวลาดูให้เราดูข่าวที่มันเป็น2ดาวหรือ3ดาวนะครับผมข่าว1ดาวเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องดูนะครับเพราะว่าถ้าเราดูหมดเนี่ยตัวเลขมันจะเยอะเกินไปให้เราโฟกัสแค่ 2-3 ดาวแค่นั้นนะครับ และโดยส่วนใหญ่นะครับเวลาที่เราดูข่าวนะครับ อย่าง USD ตัวนี้เนี่ย ประกาศตอน 20:45 ในวันจันทร์ที่แล้วนะครับผม เราจะเห็นว่ามันประกาศออกมาเป็นตัวเลขสีแดงนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเวลาดูข่าวถ้ามันเป็นตัวเลขสีแดงแปลว่ามันส่งผลบวกต่อราคาทองคำนะครับผมเพราะฉะนั้นในตอน 20:45 ของวันจันทร์ที่แล้วเนี่ยมันอาจจะมีทองปรับตัวขึ้นนิดนึงนะครับผม พวกนี้เนี่ยเป็นข่าวที่แรงนะครับผมในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับต้องบอกอย่างนี้ มันอาจจะไม่ได้เป็นการเปลี่ยนเทรนของทองให้ทองไปขึ้นเลยอะไรหรือว่าลงเลยอะไรอย่างนี้นะครับแต่มันจะทำให้ทองเนี่ยมีการผันผวนในระยะเวลาสั้นๆแค่นั้นนะครับผมแต่ถามว่ามันมีไหมที่ข่าวออกมาเป็นสีแดงแล้วทองเนี่ยลงหรือว่าข่าวออกมาเป็นสีเขียวแล้วทองมันขึ้นแทนเนี่ยมันสลับกันอย่างนี้มีไหมก็มีนะครับแล้วก็มีบ่อยด้วยนะครับอันนี้เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าตลาดด้วยนะครับว่าตลาดเขาจะมองข่าวนี้ว่ามีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับถ้ามันเป็นตัวเลขที่มันเซอร์ไพรส์มากๆอย่างนี้เนี่ยบางทีเนี่ยมันอาจจะทำให้ส่งผลกระทบมากกว่าปกตินั่นเองนะครับอย่างตัวนี้เนี่ยถามว่าจาก 42.7 นะครับผม 42.7 หรือตัวเลขตรงกลางเนี่ยเขาเรียกว่าตัวเลขคาดการณ์นะครับแล้วก็จะมีตัวเลขครั้งก่อนก็คือตัวเลขทางฝั่งขวาก็คือเป็นตัวเลขจริงของการประกาศครั้งที่แล้วนะครับแล้วก็จะมีตัวเลขคาดการณ์มาก่อนแล้วก็จะเป็นตัวเลขจริงที่เขาประกาศในตอน 20:45 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขจริงเนี่ยมันต่ำกว่าคาดนะครับผมถามว่าเซอร์ไพรส์ไหมมันก็ไม่ได้ต่ำมากไปเยอะเท่าไหร่นะครับผมเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่ตัวเลขที่เซอร์ไพรส์มากทำให้ทองเนี่ยอาจจะไม่ได้ขึ้นเยอะมากนั่นเองนะครับ ทีนี้เราลองมาดูข่าวตัวอื่นบ้างนะครับเราก็ดูเฉพาะตัว USD เป็นหลักนะครับผม เวลาที่เราเทรดหรือว่าเวลาที่เราจะซื้อทองเนี่ย เราก็อาจจะหลีกเลี่ยงพวกช่วงที่มันเป็นข่าวประกาศอย่างนี้นะครับอย่างเช่นพวกตอน1 ทุ่มขึ้นไปจนถึง4 ทุ่มเนี่ยสาเหตุเป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยราคาทองเนี่ยจะค่อนข้างผันผวนมากๆนะครับแล้วก็จะเทรดยากนิดนึงสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเทรดใหม่นะครับหรือใครที่เข้ามาเทรดทองไทยใหม่ๆเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเราจะสังเกตว่า 1 ราคามันจะผันผวน 2 เลยคือ spread ของมันเนี่ยมันจะกว้างขึ้นแล้วก็ถ่างมากขึ้นนะครับหรือเอาง่ายๆก็คือค่าบล็อกมันจะแพงมากขึ้นนั่นเองนะครับในช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ราคาผันผวนเขาก็จะบวกค่าบล็อกเราแพงขึ้นมากกว่าปกตินั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าเราไม่เทรดช่วงนี้เนี่ยเราก็อาจจะได้ค่าบล็อกที่มันถูกลง หรือว่าความเสี่ยงที่มันต่ำลงนะครับ แต่บางคนก็อาจจะมองว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะได้รับผลตอบแทนที่เร็วขึ้นนะครับ แต่ความเสี่ยงก็จะมากขึ้นด้วยนั่นเอง โดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบเทรดในช่วงนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือในช่วงตอนกลางคืน เพราะว่าเขาเรียกว่ามันปิดงานได้ไวปิดงานเร็วนะครับ แล้วก็มันส่วนใหญ่แล้วผลตอบแทนที่ดีนะครับ ผมมองว่ามันก็จะมาจากช่วงนี้แหละ คือเป็นช่วงที่กราฟมันวิ่งดีๆ นั่นเองนะครับ อย่างอันนี้นะครับผมก็คือเป็นพวกข่าว 3 ดาว อย่างออกมาเป็นสีเขียวอย่างนี้เนี่ยก็คือส่วนใหญ่มันก็จะเป็นผลลบต่อราคาทองคำนั่นเองอาจจะทำให้ทองเนี่ยลงระยะสั้น อันนี้ก็จะเป็นพวกตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆ ที่เราสามารถเข้ามาเช็คได้นะครับในแต่ละวันนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูอย่างวันพฤหัสที่แล้วเนี่ยมีตัวเลขสำคัญมากๆ อย่างตัวเลขที่เขาเรียกว่า non farm payroll นะครับหรือว่าการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวเลขที่สำคัญแล้วก็คนพูดถึงบ่อยมากๆนะครับสำหรับใครที่อาจยังไม่รู้นะครับ non farm payroll เนี่ยคืออะไรก็คือการจ้างงานที่เขาไม่ได้เอาภาคของเกษตรกรรมเนี่ยเข้ามารวมด้วยนะครับ การจ้างงานเนี่ยถ้ามันมีมากขึ้นเนี่ยมันก็แปลว่าเศรษฐกิจมันดีใช่ไหมครับผมคือมีการจ้างงานกันมากขึ้นนะครับ แปลว่าเศรษฐกิจกำลังขยายตัวนะครับ และการที่เขาไม่เอาภาคการเกษตร ซึ่งเป็น commodity จ๋ามากๆเนี่ยเข้ามารวมเนี่ยมันก็จะเป็นการชี้วัดที่ เขาเรียกว่ามันชี้วัดได้เห็นภาพได้ชัดกว่าการที่เป็นการจ้างงานโดยรวมทั่วไปที่รวมภาคการเกษตรนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยตัดภาคการเกษตรออก มันก็เลยชื่อว่า non farm หรือว่าไม่รวมฟาร์มไม่รวมภาคการเกษตรนั่นเองนะครับผม ก็คือจะเป็นข่าว 3 ดาวนะครับเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับ เราจะเห็นนะครับว่ามันประกาศตอน1 ทุ่มครึ่งในวันพฤหัส แล้วก็ประกาศออกมาเป็นตัวเลขสีเขียวซะด้วย ซึ่งผมบอกไปแล้วว่าเวลาที่มันประกาศออกมาเป็นสีเขียวเนี่ย มันจะส่งผลลบต่อราคาทอง และเวลาที่มันประกาศออกมาเป็นสีแดงเนี่ยมันก็จะเป็นการส่งผลบวกต่อราคาทองใช่ไหมครับ อย่างอันนี้เป็นข่าว 3 ดาว แล้วเป็นข่าวที่แรงมากๆนะครับผมก็คือ non farm ประกาศออกมาเป็นสีเขียวเนี่ยมันก็เลยทำให้ทองในวันพฤหัสเนี่ยปรับตัวลงค่อนข้างแรงนะครับ ถ้าเราไปสังเกตย้อนหลังดูนะครับ เราก็จะสังเกตว่ามันก็มีความสัมพันธ์กันอยู่เหมือนกันนะครับผมระหว่างตัวเลขนี้กับตัวกราฟนะครับ แต่ถามว่ามันทำให้เทรนด์เปลี่ยนกลายเป็นขาลงเลยไหมไม่ครับผมมันแค่ทำให้เป็นการลงแค่ระยะสั้นแค่นั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเช็คดูข่าวของตัวเลขเศรษฐกิจในเว็บ Investing ที่เราสามารถที่จะเช็คได้นะครับ หรืออย่างตอนนี้เนี่ยเราสามารถไปดูที่สัปดาห์ต่อไปก็ได้นะครับ ว่ามันจะมีข่าวอะไรที่จะมากระทบบ้างนะครับ เพื่อเราอาจจะตัดสินใจซื้อได้ถูกนะครับ อย่างวันจันทร์นะครับ ผมที่จะถึงเนี่ยนะครับ สัปดาห์วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 7 เนี่ย อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าไม่มีข่าวแรงเลยนะครับ ผมเพราะฉะนั้นวันจันทร์เนี่ยราคาทองเนี่ยมันก็อาจจะ ถ้ามันไม่มีข่าวนอกเกมนะครับ อย่างเช่นข่าวสงครามการค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ทำให้ราคาทองผันผวนมากนะครับ ผมแต่อย่างวันอังคารอย่างนี้นะครับ ถ้าเรามาดูก็อาจจะมีข่าว 2 ดาวบ้างนะครับ ก็อาจจะมีการขยับของราคาทองบ้างนะครับ พวกข่าว 2 ดาว 3 ดาวต่างๆนะครับ หรืออย่างพวกข่าวที่สำคัญจริงๆเนี่ยก็จะเป็นพวก ที่มันเป็นอย่างนอกจาก non farm นะครับผมก็จะมีเรื่องของ ตัวของ CPI นะครับผม PMI พวกนี้นะครับ JOLTS หรือว่าการจ้างงานที่เป็นเขาเรียกว่า คนที่ขอรับสวัสดิการว่างงานครั้งแรกนะครับ พวกนี้นะครับ ก็จะเป็น ข่าวที่มันค่อนข้างแรง แล้วก็ส่งผลต่อราคาทองคำมากๆนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเขาประกาศตัวเลขเศรษฐกิจแทบจะทุกวันเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นราคาทองมันก็เลยวิ่งตอนกลางคืนเนี่ยแทบทุกวันนะครับ อย่างวันพฤหัสที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับผมข่าว 3 ดาวตอนตี 1เลยนะครับ ก็คือจะมีการประชุมของ นโยบายทางการเงินของ FOMC นะครับ ซึ่งก็สำคัญมากก็คือธนาคารกลางสหรัฐนะครับผมแต่ไม่ใช่การตัดสินใจเกี่ยวกับนโยบายเกี่ยวกับดอกเบี้ยนะครับ จะคนละอันกัน อันนี้เป็นแค่การประชุมของคณะกรรมการนะครับผมที่เขาจะ มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับนโยบายทางการเงินนะครับ ซึ่งก็อาจจะทำให้ราคาทองผันผวนได้ในวันพฤหัสนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากหลีกหนีความผันผวนนะครับผมหรืออยากเห็นเทรนด์ที่มันชัดเนี่ยเราก็อาจจะไปซื้อทองหรือขายทองในวันศุกร์แทนนะครับ ก็คือหลังจากให้มันหายฝุ่นตลบก่อนนั่นเองเราก็ค่อยเข้าไปซัดมันนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่เราสามารถเอาไปปรับใช้ได้จากการมาเช็คตัวเลขเศรษฐกิจพวกนี้นั่นเองนะครับผม วันศุกร์เนี่ยก็อาจจะไม่มีข่าวอะไรมากนะครับ มีแค่ข่าว 2 ดาวนะครับ ไม่ได้มีข่าว 3 ดาวอะไร อันนี้ก็จะเป็นการเช็คคร่าวๆที่ผมพาเช็คนะครับ ทีนี้เนี่ยเราสามารถที่จะไปดูตัวเลขย้อนหลังได้นะครับผมอย่างการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยถ้าเราคลิกเข้าไปนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยเราสามารถคลิกเข้าไปได้นะครับเนี่ยเราคลิกเข้าไปอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นพวกตัวเลขย้อนหลังนะครับผม อันนี้เป็นสินค้าคงน้ำมันดิบนะครับผมแต่ถ้าเราคลิกของ Non-Farm ของพฤหัสที่แล้วนะครับ เราคลิกเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าของ Non-Farm เราสามารถมาดูตัวเลขย้อนหลังได้นะครับ ว่าตัวเลขที่มันประกาศออกมาเนี่ยนะครับ มันเป็นตัวเลขที่มันสูง จริง ๆ หรือเปล่านะครับผมถ้าเทียบกับในอดีต เห็นไหมครับว่าในอดีตเนี่ยมันมีตัวเลขถึง 200,000 เลยนะครับและค่าจริงของวันพฤหัสที่แล้วเนี่ยมันแค่140,000ถามว่ามันสูงกว่าคาดการณ์ไหมมันสูงกว่าก็จริงครับ แต่ว่ามันไม่ได้สูงขนาดที่ว่าน่าพอใจนะครับผมอย่างในอดีตเนี่ยมันเคย 200,000ใช่ไหมครับ อันนี้มันก็แค่ขึ้นมาจาก140,000กลายเป็น147,000แค่นั้นเองครับ ซึ่งมันขึ้นมาน้อยมากๆนะครับผมถ้าเทียบแล้วเนี่ยก็ขึ้นมาแค่ประมาณสัก 3,000 แค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ตัวเลขนี้เนี่ยมันสำคัญยังไงนะครับ พวกตัวเลขอย่างพวก non farm พวก PMI CPI อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ตัวเลขพวกนี้เนี่ยมันจะส่งผลให้ เฟดเนี่ยนะครับเขาเอาไปประกอบการตัดสินใจในการกำหนดนโยบายดอกเบี้ยนะครับผมซึ่งนโยบายดอกเบี้ยของทางเฟดเนี่ยบอกเลยว่าจะส่งผลต่อราคาทองแรงมากๆนะครับ และทำให้ทองกลายเป็นเทรนด์ได้เลยนะครับ อย่างช่วงปลายปีก่อนนะครับผมที่ทองมันขึ้นมาเนี่ยนะครับปลายปี 2024 เนี่ยก็เป็นเพราะว่าเฟดเขาตัดสินใจที่จะลดดอกเบี้ยนั่นเองนะครับ เวลาที่เฟดตัดสินใจลดดอกเบี้ยแล้วทำไมทองถึงขึ้น เป็นเพราะว่าเวลาที่ลดดอกเบี้ยนะครับผมทำให้พันธบัตรรัฐบาลนะครับ ได้ผลตอบแทนที่ต่ำลงนะครับผมพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับหรือว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับก็คือการที่เราเนี่ยให้เงินรัฐบาลกู้นะครับผมการที่รัฐบาลจะโกงเราเนี่ยก็โอกาสเป็นไปได้ยากมากใช่ไหมครับที่รัฐบาลจะโกงเราก็เลยถือว่าพันธบัตรรัฐบาลเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยคนก็จะนำเงินเนี่ยไปลงทุนในสินทรัพย์ปลอดภัยถ้าดอกเบี้ยของมันดีหรือว่าผลตอบแทนสูงแต่เวลาที่รัฐบาลนะครับผมหรือว่าธนาคารกลางเนี่ยเขาออกมาทำการลดดอกเบี้ยนะครับมันก็จะทำให้พันธบัตรรัฐบาลเนี่ยนะครับ ผลตอบแทนน้อยลงด้วยคนก็จะย้ายเงินจากสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างพันธบัตรรัฐบาลไปเป็นทองคำที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเช่นเดียวกันแต่ให้ผลตอบแทนที่สูงกว่านั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเหตุผลว่าทำไมเวลาที่เขาลดดอกเบี้ยเนี่ยทองคำมันถึงขึ้นนั่นเองนะครับผมและในทางกลับกันถ้าเขาขึ้นดอกเบี้ยทองคำมันก็มักจะลงนะครับเพราะว่าคนก็จะย้ายเงินจากทองคำไปลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลที่ให้ผลตอบแทนมากกว่าเพราะว่าขึ้นดอกเบี้ยนั่นเองนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น ความสัมพันธ์กันนะครับระหว่างการลดดอกเบี้ยและขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยหรือว่าลดดอกเบี้ย เราก็สามารถที่จะเข้ามาดูในเว็บนี้ได้เลยนะครับก็คือเว็บ CME Group นะครับผมสามารถเข้ามาดูได้นะครับแล้วก็เข้ามาที่ Data ของมันนะครับผมเราจะเห็น Fed Watch 2 ตรงนี้นะครับซึ่งสามารถ คลิกเข้ามาดูได้นะครับผมเรากด search ตรงนี้นะครับเวลาเข้ามาที่เว็บ CME Group เรา search กดค้นหาตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีขึ้นมาคำว่าเนี่ยครับ CME Fed Watch ตรงนี้นะครับผมเราสามารถคลิกเข้ามาเลยนะครับแล้วมันจะเป็นหน้าแบบของผมเลยนะครับอันนี้เนี่ยของผมเนี่ยทำเป็นกราฟแบบ เขาเรียกว่ามันเป็นชาร์ตนะครับจะไม่ใช่ dot plot นะครับผมถ้าเป็น dot plot เนี่ยมันจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวเป็นตัวนี้นะครับผม dot plot ที่เขาชอบดูกันนะครับแต่สำหรับผมผมมองว่ามันดูยากนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเอาไว้ดูเทรนระยะยาวได้ว่าเฟดจะขึ้นหรือลดดอกเบี้ยนะครับอย่างตัวสีฟ้าเนี่ยนะครับผมตัวสีฟ้าเนี่ยคือค่าเฉลี่ยของคณะกรรมการในเฟดนะครับที่เขาลงนามว่าที่เขาลงความเห็นว่าจะ มีการขึ้นหรือว่าลดดอกเบี้ยนะครับซึ่งสีฟ้าเนี่ยคือค่ากลางหรือว่าค่าเฉลี่ยเราก็ดูสีฟ้าเป็นหลักก็ได้นะครับอย่างสีฟ้าเนี่ยคือประมาณ 3.75 ใช่ไหมครับก็คือการลดดอกเบี้ยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในปี 2025 เนี่ยก็จะมีคณะกรรมการที่เขาลงความเห็นว่าเป็นการลดดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างเยอะดูจากจำนวนเม็ดสีฟ้าที่มันเยอะกว่าชาวบ้านกว่าเม็ดดำปกติทั่วไปใช่ไหมครับเนี่ยอันนี้ก็จะเริ่มลดลงในปี 2026 ใช่ไหมครับที่มีความเห็นว่าจะลดดอกเบี้ยลงมานะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะกลับมาเพิ่มขึ้นใหม่ในปี 2027 ซึ่งพวกนี้เนี่ยมันปรับเปลี่ยนตลอดเวลานะครับผมสิ่งที่ผมอยากให้ดูเนี่ยเรามาดูในตัวของปัจจุบันดีกว่านะครับก็คือมากดตรง current ตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาดูอันนี้เนี่ยจะเป็นการประชุมเฟดที่จะถึงเร็วๆนี้นะครับก็คือในวันที่ 30 กรกฎาคม 2025 นะครับ หรือว่า 30 กรกฎาคมที่จะถึงนี้แหละนะครับ ทีนี้เนี่ยตัวนี้มันมีผลยังไงนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาดูเนี่ยตรง probability ตรงนี้ได้นะครับ คือ จะมีการคาดการณ์ว่าเฟดนะครับผมเขาจะลดดอกเบี้ยเนี่ยมีการคาดการณ์ที่จะลดดอกเบี้ยแค่ 4.7%แค่นั้นนะครับ แปลว่าโอกาสลดดอกเบี้ยเนี่ยน้อยมากๆนะครับ ก็แปลว่าในวันที่ 30 กรกฎาคมเนี่ย ข่าวเกี่ยวกับการประชุมลดดอกเบี้ยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันแทบจะไม่มีผลเลยนะครับ ผลที่จะทำให้ทองเนี่ยขึ้นได้ เพราะว่าโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยมีแค่ 4.7%แล้วก็โอกาสที่จะ คงดอกเบี้ยนะครับ ก็คือ no change ตรงนี้นะครับผมมากถึง 95%นะครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันเชื่อถือได้มากแค่ไหนนะครับ จากประสบการณ์ก็คือมันแม่นแทบจะ 100%เลยนั่นเองนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเชื่อมันได้นะครับ ส่วน high หรือว่าตัวขวาสุดตรงนี้นะครับผมก็คือเป็น 0%หมายความว่าโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยคือ 0%นะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ทองจะลงในวันที่ 30 กรกฎาคมเนี่ย เป็น 0%เลยนะครับผมจะเรียกอย่างนั้นเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมอันนี้เนี่ยมันเป็นการคงดอกเบี้ยที่ 4.25 ถึง 4.5%ใช่ไหมครับ ก็คือ คณะกรรมการเนี่ยก็ลงความเห็นว่าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นการไม่เปลี่ยนแปลงดอกเบี้ยนะครับอยู่ที่ 95%ทีนี้ การที่เฟดคงดอกเบี้ยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีผลกระทบต่อราคาทองมากนะครับ แต่ในกรณีที่มันเป็นการลดดอกเบี้ยหรือว่าขึ้นดอกเบี้ย อันนี้เนี่ยจะมีผลกระทบมากๆเลยนะครับ ทีนี้อันนี้จะเป็นไฮไลท์ของคลิปนี้เลยก็คือ สมมุติว่าไอ้ตัว 95%นี้เนี่ยมันอยู่ในฝั่งของการขึ้นดอกเบี้ยแทนจะเป็นยังไงสมมติ 95%ตรงนี้ไฮเนี่ยเป็น 95%อย่างนี้นะครับ หรือว่ามีโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยสูงถึง 95%เนี่ย แปลว่าในวันที่ 30 กรกฎาคมที่จะถึงเนี่ยนะครับผมทองเนี่ยมีโอกาสที่จะลงสูงมากๆนะครับ เพราะว่าผมบอกไปแล้วว่าถ้าเขาขึ้นดอกเบี้ยโอกาสที่ทองมันก็จะลงใช่ไหมครับผม เพราะฉะนั้นในวันที่ 30 กรกฎาคมเนี่ยนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะซื้อทองนั่นเองนะครับผมเราก็ไปซื้อหลังจากวันที่ 30 กรกฎาคมเนี่ยจะได้ราคาที่ดีกว่านั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการในการดูแนวโน้มแล้วก็จับจังหวะในการเข้าซื้อทองที่ดีขึ้นนะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อทองแท่งอะไรพวกนี้ก็ดูแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือถ้าในทางกลับกันไอ้ 95% นี้เนี่ยมันเป็นการลดดอกเบี้ยล่ะนะครับ มันก็จะทำให้ทองมีโอกาสขึ้นค่อนข้างสูงในวันที่ 30 กรกฎาคมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะซื้อเราก็ควรซื้อทองก่อนวันที่ 30 กรกฎาคมนะครับ แต่ว่าในตอนนี้นะครับมันเป็นการคงดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้มีผลกระทบต่อราคาทองใด ๆนะครับ สิ่งที่จะกระทบต่อราคาทองก็อาจจะเป็นเรื่องอื่นแทน อย่างเช่นสงครามการค้านะครับ หรือว่าเรื่องของโดนัลด์ทรัมป์ที่เขาออกมาปั่นข่าวเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องนั้นแทนนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการวิเคราะห์เรื่องของการวิเคราะห์ของ นโยบายทางการเงินของทางเฟดนั่นเองนะครับ ทีนี้มันไป 2 เรื่องแล้วใช่ไหมครับ ก็คือเรื่องของตัวเลขทางเศรษฐกิจที่อาจจะส่งผลที่ทำให้ทองเนี่ยผันผวนในช่วงตอนกลางคืน หรือว่าเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับ กับเทรนด์ทองที่สำคัญเลยนะครับ ผมก็คือตัวเฟดเนี่ยอันนี้เนี่ย จะเป็นตัวกำหนดเทรนด์ของทองได้เลยนะครับ ถ้าเป็นการขึ้นหรือว่าลดดอกเบี้ยนะครับ ก็ผ่านไป 2 ตัวแล้ว แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผมก็คือตัวของ เวลาที่เราไปดูนะครับว่า ประเทศแต่ละประเทศเนี่ยนะครับเขามีการ ซื้อทองเข้าเป็นกองทุนสำรองแห่งชาติ หรือว่าเป็นกองทุนสำรองของประเทศของเขาเนี่ยนะครับ มีการซื้อเข้ามาเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหน และประเทศไหนเนี่ยมีการตุนทองไว้มากเนี่ย เราสามารถเข้ามาดูในเว็บนี้ได้นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นกราฟที่ผมจะพามาดูนะครับ ว่าในแต่ละประเทศเนี่ยเขามีการเก็บ ทองเนี่ยนะครับมากน้อยแค่ไหนนะครับ ผมเป็นกองทุนสำรองของประเทศเขานะครับ ซึ่งวิธีการดูนะครับผมเราก็เข้ามาที่ตัวเว็บ gold.org นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ Search ตรงนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็พิมพ์ว่า Gold Reserve by Country นะครับ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้ามาที่กราฟนะครับ มาเลือกเป็น quarter นะครับ แล้วก็เลือกเป็นแบบ compare date นะครับ ตรงนี้มันก็จะขึ้นมาแบบนี้แหละครับ เราสามารถเลือกประเทศที่เราอยากดูได้นะครับ ว่าจะเอาประเทศอะไรใส่เข้ามาบ้าง อย่างของผมก็จะมีอเมริกานะครับ มีตัวนี้คือเยอรมันนะครับผมแล้วก็อิตาลี แล้วก็ทางฝั่งยุโรปนะครับ มีรัสเซียอะไรนะครับ ญี่ปุ่นนะครับผมแล้วก็จีนที่เขาบอกว่าเก็บกันเยอะเนี่ยเป็นไงบ้างถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆ เราก็สามารถเข้า ที่จะเข้ามาดูได้ อย่างจีนที่เขาบอกว่าเก็บเยอะเนี่ยเรามาดูว่าจริงหรือเปล่านะครับ ไตรมาส1ปี 2023 จีนเนี่ยเก็บไป 2,068 ตันนะครับ ไตรมาส1ปี 2024 เก็บไป 2,262 ตันก็คือเพิ่มขึ้นนะครับผม แล้วก็ดูจากกราฟเนี่ยก็คือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปี อันนี้ก็คือจริงนะครับผมสำหรับตัวของจีนนะครับผม ส่วนอเมริกาเนี่ยในไตรมาส1ปี 2025 เนี่ยเขายังไม่ได้ประกาศออกมานะครับ แต่ว่าก็คงจะเท่าเดิมนะครับ เพราะว่าปีก่อนก็เท่าเดิมนะครับผมไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้อเมริกาก็ยังไม่ได้เก็บมากขึ้นนะครับ กองทุนของประเทศตัวเองนะครับ มีแต่จีนนะครับที่เก็บเพิ่มขึ้น ส่วนอินเดียล่ะ 794 822 แล้วก็ 879 ก็คือเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็คือจริงนะครับที่ว่าประเทศจีนกับประเทศอินเดียเนี่ยมีการเก็บทองเพื่อเป็นทุนสำรองแห่งชาติเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าเราสามารถที่จะเข้ามาเช็คเองเพื่อที่จะ เพิ่มความมั่นใจนะครับผมในสำหรับคนที่เก็บทองแท่งระยะยาวอะไรอย่างนี้นะครับว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยเขาก็ยังมีการเก็บทองมากขึ้นอยู่นะ เพราะฉะนั้นการที่ทองเนี่ยมันจะลงระดับหลุด 3,000 เหรียญอะไรอย่างนี้เนี่ยมันยังเป็นไปได้ค่อนข้างยากอยู่นะครับผมในเมื่อ แต่ละประเทศเขาก็ยังมีการเก็บมากขึ้นถ้าเทียบเป็นรายปีอย่างนี้นะครับ โอกาสที่ทองเนี่ยมันจะยังขึ้นต่อไปได้เนี่ยก็ยังมีค่อนข้างสูงอยู่อะไรอย่างนี้ก็สามารถที่จะมาดูเสริมเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจได้นั่นเองนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับ ที่ผมพาดูในคลิปนี้ก็คือตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็พาไปดูเฟดนะครับ ว่านโยบายของเฟดเนี่ยส่งผลกระทบต่อราคาทองยังไงดูยังไงนะครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผมก็คือตัวของ Gold Reserve นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยเห็นคนที่จะมาสอนพาดูเหมือนกันนะครับ ซึ่งเราสามารถมาดูได้นะครับผมในเว็บนี้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็มาแชร์เท่านี้นะครับ ผมก็คลิปก็ค่อนข้างยาวเลยนะครับ วันนี้เพราะว่ามันเป็น how to นิดนึงนะครับในการสอน ก็หวังว่ามันจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ลงทุนทอง หรือว่าอยากติดตามข่าวสารราคาทองนะครับ แล้วก็คนที่เทรดทองก็อาจจะได้ประโยชน์จากตรงนี้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ ก็วันนี้ก็เท่านี้นะครับ ใครที่มีคำถามนะครับ เกี่ยวกับทองแท่งทองรูปพรรณหรือว่าอยากจะมาแชร์ไอเดียมุมมองต่างๆ เกี่ยวกับทองคำก็สามารถที่จะคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้ก็เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ